สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวพาทัวร์จะพาไปดูมะเขือสีม่วง อันนี้คลิปนี้เป็นคลิปของมะเขือสีม่วงเลยนะคะ เดี๋ยวพาทัวร์จะพาไปดูในห้องกระจกว่ามะเขือสีม่วง แล้วก็จะหาภาพที่เราเราเอหั่นมะเขือสีม่วงว่าข้างในเป็นเป็นสีอะไร เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่าเรียกร้องกันเยอะเลยทั้งคนที่เมืองไทยแล้วก็คนเดนมาร์กว่าต้องการเม็ดมัน อืม แล้วก็ถามด้วยว่าซื้อต้นพันธุ์มันมาจากไหน ก็ว่าซื้อในห้างนะ แต่ไม่รู้ห้างอะไร ไม่รู้มันชื่ออะไร อืม เดี๋ยวก็ถ้าเราได้ผลผลิตมันแล้วเนาะ เดี๋ยวพาทัวร์จะจะเอามาทำเป็นถุงเป็นซองเป็นห่อถ้าใครต้องการ เดี๋ยวจะถ้ากลับเมืองไทยอีกทีก็จะได้ให้เอาไปให้ทุกคน แต่ที่บ้านพาทัวร์ก็คืออ้ายพาเอาไปปลูกแล้วเมื่อกี้แต่ไม่รู้ว่าขึ้นหรือเปล่า แต่คราวนี้ถ้ามันสุกแล้วลองเอาเม็ดมันดูว่ามันจะขึ้นไหม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ จ้ะนี่มะเขือม่วง มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ อืมมะเขือเทศม่วง คือวันนี้ปลาทัวเก็บไปหลาย เก็บหลายไปหลายอันแล้ว อืม เก็บไปหลายลูก เพราะว่าเพื่อนเขาก็อยากได้ อยากกินเพราะรสชาติมันอร่อยมาก ที่ต้นมันเหี่ยวๆเนี้ยก็คือว่ามันไม่อันนี้แล้วนะคะ ทุกคน มันไม่ มันฝนมันไม่ตกเลยไม่ได้มีน้ำมา น้ำหยด อันนี้ก็คือสุกแล้วนะ ถ้ามันเป็นแดงๆอย่างเงี้ยก้นแดงๆนี้คือสุก อันนี้คือรุ่นนี้จะเล็กแล้วรุ่นรุ่นที่พาทัวเก็บมาครั้งก่อนน่ะ คือสีเขียวๆนี่คือยังไม่สุกเต็มที่นะ ถ้าสีแดงๆเริ่มสุกแล้วนี่ อันนี้ก็เริ่มสุกแล้วนะ เดี๋ยว นี่ค่ะ นี่แดงๆอย่างนี้คือเริ่มสุกแล้ว เนื้อมันข้างในจะเป็นสีแดงเลยนะ เนื้อข้างในมันจะเป็นแดงเลย แต่ถ้ามันเขียวๆนี่แหละที่พาทัวบอกอ่ะ มันคือยังไม่สุก มันมีเยอะนะคะ นี่ ขึ้นมา ขึ้นมาเลย มีอยู่สามต้น สามต้น อืมก็ได้ชิมรสชาติแล้วก็พยายามที่จะเอาเม็ดมันไว้ อืม อันนี้ก็ยังไม่สุกเท่าไหร่ อืม นี่ ดูต้นเหี่ยวๆนิดนึง เหี่ยวๆนิดนึง เดี๋ยวจะได้บอกอายว่าให้มารดน้ำมาหน่อย มีสามต้น รสชาติมันอร่อย อร่อยมากๆ อร่อยกว่าสีแดงนะคะ สีแดง สีแดงก็อร่อยเหมือนกันแต่ไม่มาก อันนี้คือคลิปมะเขือสีม่วง สีดำนี่แหละ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะเนื้อมันเป็นไง คลิปนี้แค่แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนขอบคุณที่ชอบขอบคุณถูกกดไลค์กดแชร์ให้พาทัวร์ด้วยนะ เพราะว่ามะเขือสีม่วงเนี่ยพาทัวร์จะเก็บพันธุ์มันไว้ให้ทุกคน อืม เนี่ยเขียวๆอย่างเงี้ยคือยังไม่สุกแดงๆคือสุกแล้ว โอเค แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ